โอเค มา ต่อกันเลย อยู่กับผม fishbone GG ประมาณนี้ครับผม โอเค <laughs> ไอ้เหี้ย อืม เมื่อวาน เมื่อวานแม่งแบบ นะ ลงตอนสั้นไปหน่อย ก็ขอขออภัยด้วยนะครับผม อืม เพราะว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ ไม่ ยังไงอ่ะ อ่า โอเค ต่อตรงนี้กันเลย กันเลยก็แล้วกัน อืม อ่า โอเค เฮ้ย ตรงนี้มันลอยได้ด้วยเหรอ โอ้ยเหี้ยตก ไอสัตว์ แม่งเอ้ย โอเค มา ฮันแน่ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตกตกตก ไอสัตว์ ตก อะไรวะเนี่ย แม่งตกว่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ลอยลอยขึ้นลอยขึ้นเร็ว โอ้โหเหี้ยแม่งเสียเวลาตรงนี้ไอ้สัส มันต้องใช้เวลานานอะเออ แบบเนี้ยแหละเพราะว่าผมจะถึง ถึงตัดเป็นแบบยังไงอะ สองจุดหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย เออ ตรงนี้ก็ สองจุดสอง อันนี้คือตา อันนี้คือตอนสุดท้ายแล้ว ประมาณนี้ อืม แล้วเราต้องไปต่ออีก part หนึ่งละ มา เราต้องจบ part นี้ให้ได้ เร็ว เราต้องไปไหนวะ ตรงนี้ปะ ตรงนี้ก็ไม่ ไม่น่าใช่หรอมั้ง เมื่อกี้เห็นอยู่แถวๆนี้นี่ ใช่ปะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงขอเพิ่ม ขอเพิ่มหลอด energy แป๊บนึง อืม ขอเพิ่มหลอดการบินแป๊บนึง ไม่งั้นเดี๋ยวแบบ อันนี้ไม่ได้ไง เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้า โอเค โอเค ลอยขึ้นสิครับ ลอย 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 เอ้า เอ้า ลำบากกับไอ้เหี้ยพวกเนี้ยแหละไอ้สัส อันนี้กูพูดจริงนะ แม่งโคตรลำบากเลย เฮ้ย นี่เราได้หลอดการบินแล้วปะ โอ้ ไม่ใช่ว่ะ มันเป็นแบบ เป็นแบบเขาเรียกว่าไง สะสมไปเรื่อยๆอ่ะ เออ ประมาณนั้นแหละ น่าใช่ประมาณนั้นแหละมั้ง เออ ประมาณนั้นแหละ โอเค มา อ่าฮะ เราต้องไปไหนต่อวะ อ๋อ นู่นนี่ไง ตรงปากถ้ำ ไป โอเค ถึงยัง ถึงยังครับผม ถึงยัง โอเค ถึงแล้วครับผม ไป อืม โอเค วิ่ง วิ่ง เพราะว่าแม่งอันนี้ ไอ้ฝนนี่มันจะลด ลดแบบยังไงอะ stamina ของเราอะ ผมเรียกว่า stamina ก็แล้วกัน โอเคปะ ให้มันแบบสะดวกสะดวก stamina การบิน โอเค ประมาณนี้ โอเค อืม โอเค ไป ตามวิญญาณไป เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเรียนรู้ท่าอีกอะ อันนี้มันยาวกว่าปกตินะ เอาตรงอะ ที่ผมคิดนะ เอาตรงมัน มันจะประมาณ ถ้ารวมๆกันแล้วน่ะ ประมาณยี่สิบ สามสิบกว่านาที เออ สามสิบกว่านาที ถ้ารวมกับตัด ตัดพวกที่แบบไม่จำเป็นแล้วเนี่ย ก็ประมาณ ยี่สิบเก้า นาที อืม ที่ผมเดาไว้อะนะ ลองรวมๆกันดู อืม เพราะที่ผมคาดเดาไว้ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ อืม ก็ไม่ต่างจากอันนั้นนะนะ โอเค อันนี้เป็นผู้หญิงปะ ไอตัวนี้เป็นผู้หญิงปะ น่าจะเป็นวิญญาณของผู้หญิงอะ เอาตรงอะ ไม่ใช่วิญญาณดิ เป็นพวกเทพ เทพผู้หญิง เออ อ่าฮะ โอเค ท่าปวดหัวปะ <laughs> ไอสัตว์มีท่าปวดหัวด้วยไอ้เหี้ย ถ้ามันได้แบบนี้ดีสัตว์ อืม ไอ้เหี้ยมีท่าปวดหัวด้วย เอาดิ ไป เราต้องมุ่งหน้าต่อไป อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งแบบช้า มันช้าเกินไป เดี๋ยว เดี๋ยวขอบินแป๊บนึง โอ้เหี้ย เหี้ย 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 อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวมันแบบ มันนั้นน่ะ มันเขาเรียกว่าไง ขอจุด ขอจุดเตา ขอจุดเตาแป๊บนึง โอเค เอ้า กูได้เพื่อนอีก <laughs> ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย บังเอิญชิบหายเลย โอเค ขอรับเทียนใหม่แป๊บนึง เพราะว่าเทียน เทียนเมื่อกี้เต็ม โอเค สองเทียน โอเค ไป อ่า ตรงนี้คืออะไรนะ เป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนกับอันนี้ปะ ตีระฆังอะ เออ ที่เขาเอาไว้ตีระฆังอะ โอเค ไป เอ้า ไอ้นี่แม่งมานี่ได้ไงวะเนี่ย โอเค ช่างแม่ง เดี๋ยวไปกันดีกว่า ไป โอ้โห เหี้ย ไอ้ฝนนี่แม่งเป็นปัญหาชิบหายเลย จริง อ๋อ ตรงนี้แม่งมีคนจุดแล้วเหรอเนี่ย โอเค ช่างมัน โอ้ นั่นนั่นนั่น ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น โอเค ไป นี่ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูตก อ่า เฮ้ย ข้างล่างมีว่ะ ข้างล่างมีพวกนี้ด้วย นี่ เอ้า โอเค กูอยู่ใต้นี่กูยังเห็นได้ ให้มันได้แบบนี้ โอเค ถ้างั้นเราขึ้นไปกันดีกว่า อ่า เฮ้ย เราไปฝั่งนู้นได้เลยเปล่าวะ เออ เฮ้ย เดี๋ยว มันบอกให้ไปฝั่งเนี้ย กูไปฝั่งนี้ กูไปฝั่งนี้ ถ้าแบบ เฮ้ย เดี๋ยว มัน มันจะเป็นบันไดใช่ปะ เอ้า แล้วกูลงมาข้างล่างทำเพื่อ เพราะว่าถ้าจะขึ้นไปอ่ะ มันต้องขึ้นไปตรงบันได อืม โอเค ไม่เป็นไร มา แสงสี โอเค แสงสี โอเค ชิวๆ ชิวๆ ไป เรื่อยๆอ่ะ อืม ฮันแน่ โอเค ทำลายตะไคร่ก่อน ไอสัตว์ กูเรียกว่าทักตะไคร่ก็แล้วกัน อืม เพราะว่าแม่งมันเหมือนจริงอะ ตะไคร่อะ ไอ้เหี้ย ที่แบบขึ้น ขึ้นตามเนี่ย อืม มันเหมือนอยู่ จริง โอเค ไป ฝนนี่แม่งก็แบบตก ตกทุกที ตก ตกเรื่อยๆอ่ะ อืม แบบว่ามัน ก็ลำบากอยู่นะ โอเค จุดเทียนแป๊บนึง จุดเทียน เออ ไม่ต้องจุดไปเรื่อยๆ เพราะมันจะจุดต่อๆกัน นะเห็นปะ โอเค อะไรอ่ะ เอ่อ อะไรวะ คือ หืม เฮ้ย อะไรอ่ะ แมงกะพรุนนะ ไอ้สัตว์ โคตรแปลกเลยเหี้ย เอาตรงนะ เกมนี้มันมาแบบ อืม แปลกมาก แต่ว่ามันก็ถือว่า มันก็ถือว่าแปลกใหม่ดี ไป มันก็ถือว่าแปลกใหม่ดี เออ ผมลืมบอกไปว่าถ้ามันโดนไอ้พวก ไอ้พวกยังไงอะ ไอ้พวกที่แม่งบินอยู่อะ ไอ้พวกที่แม่งบินอยู่ ไอ้ ไอ้พวกปลากระเบนพวกเนี้ย เราจะ เราจะได้แบบ ไอ้พวก stamina ของการบินเว้ย อืม ไอ้พวกแสงๆแบบเนี้ย มันจะเพิ่ม มันจะเพิ่มมานี่ให้ เขาเรียกว่าอะไรอะ อ่า การ การ stamina ในการบินอะ เออ หลอดในการบินมันจะเพิ่มให้ ประมาณนี้ อืม พวกอะไรที่มันเป็นแสงๆเนี่ย มันจะเพิ่มให้เรา เห็นปะ มันจะเพิ่มให้เราทีละนิดทีละนิด โอเค เปิดประตูฝั่งขวาด้วย โอเค โอเค ได้สองอัน แล้วอีกสองอันนะ อ๋อ อยู่ข้างบน โอเค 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 ถือว่าดีนะ ถือว่าดีนะ เอาตรงอ่ะ มา โอเค อ่าฮะ ไป ไปกันดีกว่า แป๊บนึง โอเค ไป แม่งเมื่อกี้มันขยับไม่ได้ ไอ้สัส ไอ้สัส แม่งขยับไม่ได้จริงเลย อืม มันลำบากนะที่แบบจะขยับ ไอ้ ไอ้ตัว ไอ้ตัว ไอ้ตัวที่เราขยับเนี่ย มันลำบากนิดนึง แต่ว่าก็พอได้ โอเค โอเค โดด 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 อ่าฮะ เราต้องทำยังไงถึงเข้าขึ้นไปข้างบนได้วะ เพราะว่าถ้าเรา ถ้าเรามีแค่สาม สาม stamina เนี่ย ถ้าเราแบบบินขึ้นไปอีกชั้น แล้วก็บินขึ้นไปอีกชั้น มันจะ มันต้องใช้สอง สอง สอง stamina เพราะว่าจะขึ้นชั้นหนึ่งอ่ะ มันต้องมีสอง stamina เพราะว่าถ้ามันขึ้นไปเนี่ยไม่ได้ เอาตรง เราต้องไปเอา เราต้องไปแท่งนั่นปะ เออ นั่นน่ะ แท่ง แท่งนั่นน่ะ โอเค โอเค มา เราต้องอยู่แท่งนี้สินะ โอเค จุดเทียนให้มัน นี่มันขยับไปไหนอ่ะ เอ้า เอ้า มันขยับมาที่เดิม อะไรวะน่ะ โอเค ช่างแม่ง เดี๋ยวกูขอดูแถวๆนี้ก่อน อืม มันส่งกูขึ้นไปได้ปะน่ะ อ่า ได้อยู่ อ๋อ ตก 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 เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ไอสัตว์มันตก แล้วกูอยู่ไหนเนี่ย กูว่าอยู่ใต้นั่นนะ ไอสัตว์ แล้วกูจะเอา stamina มาจากไหนวะเนี่ย ต้องไปเอาจากไฟใช่ปะ โอเค กูต้องไปเอาจากไฟ ไฟตรงนี้ โอเค เพิ่มได้เปล่า เออ เพิ่มได้อยู่ ถือว่าดี ถือว่าดี แม่งเพิ่มให้เราได้อยู่ มันใช้เวลานานเหลือเกินไอ้เหี้ย ที่จริงมันง่ายแล้วนะ ถ้ามันไม่ตกอ่ะ อืม โอเค ถ้ามันไม่ตกมันก็ง่ายอ่ะ แต่แม่งมันตกไง เนี่ยมันต้องใช้สอง stamina ประมาณเนี้ย แล้วแม่งขึ้นมาได้ด้วยไอ้สัส อืม <laughs> มันได้แบบนี้ดิ ไอ้สัสเอ้ย แม่งขึ้นมาได้ด้วย โอเค เจอเทพอะไรอ่ะ ผู้หญิงอ่ะ เฮ้ย ก็ถือว่าน่ารักอยู่นะ เราต้องให้ เราต้องให้ไฟมันเปล่า โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงน่ากลัวเกินไอสัตว์ จริง ตัวใหญ่เหี้ยๆโอ้ยเหี้ย มึงแบบ มึงแย่งไปแบบ มึงไม่ขอเลย มึงไม่ขอจริงๆเลย ไอสัตว์ อ้าว มึงตีอะไรไฟ ไฟแล้วไฟมันจะดับอ่ะ ให้มันได้แบบนี้สิไอสัตว์ อ๋อ มึงจะ มึงจะเอาไปเป็นแบบ มึงจะขังไอ้ไฟเหรอ คือไม่มีอะไรยากเลย ไอ้ผู้หญิงคนนี้มันเหี้ยจริง อืม ขอดีๆก็ไม่ได้ สองตัวนั้นก็ไปละ โอเค โอเค อืม อ่าฮะ เป็นอะไรอ่ะ คือราศีอะไรวะน่ะ อืม อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวขอเพิ่มก่อน โอเค กูไม่อยากได้ท่าสองอ่ะ กูอยากได้ กูอยากได้ไอ้ ไอ้ชุดมากกว่า อืม กูอยากได้ชุดมากกว่า เฮ้ย มึงให้หัวใจกูจริงปะเนี่ย ใช่ปะ ไม่น่าใช่ โอเค โอเค ให้เทียนมันอันหนึ่ง อืม โอเค สามเทียนหนึ่งหัวใจ แล้วก็ได้ไอ้ ทรงผม ถ้าเราได้สามหัวใจเหมือนกัน ใช่ปะ สามหรือสอง ห้านี่ เออ กูมองไม่ออกว่ะ เนี่ย ไม่มีละ โอเค ถือว่าไป เดี๋ยวค่อยไปอัพก็ได้มั้ง อืม ไม่ต้องลีลาหรอก อ่าฮะ แล้วยังไงต่อ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอเค ช่างแม่ง ไป ไปตามสตอรี่ต่อเดี๋ยว โอเค เราต้องสไลด์ไปด้วยวะ เกมนี้มันมันนะ ถ้าแบบ <laughs> เราสไลด์ไปอะ เดี๋ยวขอฟาร์มแป๊บนึง ตรงนี้คืออะไร อ๋อ ที่แบบเอาไว้ เอาไว้เป็นเหมือนป้าย ป้ายพวกยังไง ป้ายพวกเทียน เทียนแบบที่แบบ เขาให้คำแนะนำอ่ะ เออ ประมาณนั้น ถ้าเรา ถ้าเราใส่ป้ายนั้นเข้าไป เราก็จะพิมพ์ได้อะไรประมาณนี้ อืม ใช่มั้ง ใช่แหละ อืม โอเค ไป เฮ้ย เราได้เทียนอันหนึ่งว่ะ เราต้องขึ้นไปตรงแมงกะพรุนนั่นอีกแล้วเหรอวะ โอเค มา อืม เดี๋ยวเดี๋ยวนะ แล้วกูต้องไปไหนเนี่ย โอ้โห ยึดเข้โคตรสนุกเลยสัตว์ เอาดี บินอย่างมันอะ บอกเลย เฮ้ย ผีเสื้อนี่มันก็ช่วย ช่วยให้เราอันนี้ได้ว่ะ เออ ก็ถือว่าดีนะ เอาหน่อย ไอ้เคเป็นเหมือนประตูมิติว่ะ เป็นเหมือนแบบ ไอ้เหี้ย อย่างเท่อะ กูพูดตรงว่าอย่างเท่ หล่อเท่ หล่อเท่อะ มึงไม่เคยเห็นนะ เย็ดโด ภาพแม่งสวยจัด แม่ง ภาพแม่งสวยจัดเลย ถือว่าดีนะเอาตรงอะ ถ้าแบบไปเล่นจริงถือว่าสวยแบบสวยมาก เออ สวยมากๆอะ เอาตรง นี่กูไม่ได้โม้นะ แม่งสวยจริง สวยจริง สวยจัง โอเค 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 เราต้องลงจอดตรงนี้แล้วมั้ง โอเค นี่ลงจอดตรงนี้ ไป เฮ้ย เราถึงจุดเซฟแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ มันถึงแล้วเหรอ โอเค โอเค เกมนี้ก็คือเราต้องจุดเทียนนะ อืม ความสนุกมันก็คือจุดเทียนนั่นแหละ อืม โอเค เสร็จเรียบร้อย มา เราต้องไปไหนต่อ อืม เฮ้ย ตรงนี้คือที่เปลี่ยนเสื้อใช่ปะ เราต้องจบ part ไว้ตรงนี้แล้วแหละ เอาตรงอ่ะ อืม อ่า เมื่อกี้เรา เราได้อะไรไปนะ จำได้ปะ จำได้ปะ เออ กูอยากได้ผ้าคลุมอ่ะ จริง ยัดเข้ผ้าคลุมสีม่วงว่ะ เอาดี อย่างเท่ อย่างเท่จริง ผ้าคลุมสีม่วงอย่างเท่ เดี๋ยว เดี๋ยวกูต้องหาซื้อ หาแบบหาให้ได้ เออ จริง ผ้าคลุมสีม่วงกูต้องหาให้ได้แล้ว เอาตรงตอนเนี้ย อืม กูต้องหาให้ได้แล้วแหละ จริงๆ โอเค เราจบไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผม ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย เป็นกำลังใจให้ผม คลิปต่อไป โอเค ก็เจอกันครับผม Goodbye.